สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้เจอกันเช้ามืดเลยนะคะ เพราะว่าฝันดี ฝันดีมากค่ะ นะคะฝันดีมากๆนะคะสาวดำก็เลย มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยค่ะ <laughs> รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ กระชุ่มกระชวย นะคะเหมือนอะไรนะเหมือนปลาได้น้ำฝน <laughs> นะคะ ค่ะดีใจค่ะตื่นแต่เช้านะคะ ทำวันนี้ทำน้ำพริกป่นปลาทูน้ำพริกปลาร้าป่นปลาทูแล้วก็สาวดำก็เก็บผักกระถิน ผักกระถินน้อยอะนะคือผักกระถินที่เป็นฝักที่แก่กำลังกินเม็ดพอดีอะค่ะไม่ใช่ผักกระถินใหญ่นะคะผักกระถินบ้านๆเราอะนะคะ วันนี้ สาวดำก็จะตื่นแต่เช้าเพราะว่าจะไปใส่บาตรที่ตลาดอำเภอแวงน้อยด้วยค่ะมีพระท่านเดินบิณฑบาต5 รูปนะคะพระที่วัดป่าท่านเพิ่งจะเริ่มบินเมื่อวานนี้สาวดำเห็นพอดีนะคะ สาวดำก็เลยจะ ต้องตื่นตี 4เพราะต้องทำคั่วพริก ต้มน้ำปลาร้าหลนนะคะทำน้ำพริกเก็บผักกระถินมาล้างให้สะอาดแล้วก็ทำเป็นมัดเป็นกำเป็นกำพระ5 องค์แล้วก็ทำ5 กำ หุงเขาเอาข้าวเจ้ามะลิ หุงนะคะ ค่ะแล้วก็จะไปใส่บาตรกุศลผลบุญนี้ก็ขอ ให้ถึง FC ทุกท่านที่ท่านได้ส่งเงินมานะคะที่สาวดำว่าสาวดำมาซื้อข้าว มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเพื่อมาไว้หุงใส่บาตรพระสงฆ์องค์เจ้านะคะทุกคนที่เป็น FC ของสาวดำที่ท่านได้ส่งปัจจัยมาจะน้อยจะมากก็ช่าง สาวดำนำข้าวของท่านไปหุง นะคะไปหุงใส่บาตรไปหุงทำบุญ นะคะซื้อปลาทูซื้อพริกซื้อนู่นนี่นั่นจิปาถะทุกอย่างนะคะเพราะว่าสาวดำก็ มุมนะไม่ได้ไปไหนมาไหนค่ะก็อยู่แต่สวนธรรมค่ะเงินทองที่ได้กินได้ใช้ FC ของสาวดำส่งมาทั้งนั้นท่านได้บุญได้กุศลนะคะส่งมาช่วยที่สวนธรรม นะคะสวนธรรมสาวดำแล้วสาวดำก็เอาปัจจัยของท่านไปซื้อข้าวซื้อปลาทูซื้อพริกโน่นนี่นั่นไปทำบุญใส่บาตร พระสงฆ์ที่อยู่สวนธรรมเพราะว่าท่านฉันไม่เกิน3 โมงเช้าเนาะเพราะท่านฉันมื้อเดียว แต่ว่า พระบ้านท่านจะฉันแต่เช้าสาวดำก็รีบมาค่ะตอนนี้6 โมง 28 นาทีค่ะนะคะอีกประมาณ10 นาทีก็ถึงอำเภอแวงน้อยนะคะเพราะฉะนั้นขอบุญกุศลผลบุญนี้จงตกถึง FC ของสาวดำทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะขอให้ท่านมีความสุขความเจริญขอท่านมีโชคมีลาภงวดนี้ฝันดีแน่นอนท่านผู้ชมฝันดีจริงๆค่ะ นะคะ แล้วสาวดำก็ ฟัน คือไม่ใช่ฟันธงคือสาวดำฝันแล้วสาวดำก็มาตีของสาวดำเองนะ แล้วก็จะเขียนให้ FC ของสาวดำได้เห็นกัน เนาะเพราะฉะนั้น ความฝัน ของสาวดำสาวดำก็ตีเอาตามภาษาสาวดำนี่แหละไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าสาวดำก็ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่ามันจะเข้าไหมเนาะสาวดำก็เลยบอก FC ของสาวดำก่อน นะคะ จะเห็นไหมเอ่ย เนาะสาวดำก็อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเอ้ย ค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง นะคะ ตื่นแต่เช้าก็ ทำงานบ้านเสร็จแล้วออกไปสวนทำนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะอ๋อสาวดำลืมอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม สาวดำคิดว่าจะมา มันเผื่อมันเบิ้ลนะคะ ค่ะเนาะ ให้ FC กับสาวดำดูเนี่ยค่ะท่านผู้ชมไอ้ตัวหนังสือไม่ต้องดูนะดูนี่นะ ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยที่สาวดำตีนะคะ เอาแคปไว้นะคะแคปไว้ค่ะ65 66 67แล้วก็77แล้วก็577เอ๊ะมันจะเป็น57อีกด้วยไหม จะขึ้นสลงเนาะเดี๋ยวนั่งเขียนกันนะ อันนี้เฉพาะที่สาวดำฝันนะ <laughs> ก็เลย มีไอ้57ด้วยเนาะ แล้วก็กลับเอานะคะ กลับเอากลับเอาค่ะ นี่นะอันตัวนั่งไอ้บนบ่ต้องอ่านมันอ่านมาได้ค่ะ จ้ะ นี่นะคะเด้อพี่น้อง นะคะแคปเอาเลยค่ะนะคะนี่ค่ะแคปนะก็ไปอ่านแล้วนะ นะ นี่นะคะตัวเลขสาวดำจะเน้นไปที่ตัวเลขแหละ65 66 67 77 57แล้วก็577อย่างเงี้ยก็กลับเอาเนาะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่สาวดำ ฝันดีมากเมื่อคืนนี้ก็เลยมาตีตามภาษาสาวดำหรอกนะ ให้กล้องนี้แคปก่อน ค่ะกล้องนี้แคปก่อนเนาะ มากล้องนี้ ค่ะเนี่ยนะคะ แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง นั่งกับเว้าตรงๆนั่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะเอาน่ะ แคปได้เลยจ้า อันนี้เฉพาะเลขที่นั่งตีที่นั่งฝันได้เนี่ยนั่ง มันนั่งก็ว่ามันมั่นใจของนั่งล่ะเนาะ อ่ะแล้วก็เนาะเอา ขอให้ท่านโชคดีนะคะอันนี้นั่งให้เบิ้งเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่านั่งมั่นใจจังสี่นั่งก็เลย นั่งคือนั่งตีไปตามความฝันนั่งนี่แหละ <laughs> ขอทุกคนโชคดีนะคะ FC จ๋า FC สาวดำโชคดีทุกคนนะคะแคปเอาเลยค่ะ ไม่ว่ากันเด้ออีแม่ เป็นคนงานเยอะค่ะ